ถ้าอยากให้บ้านเมืองสะอาด เราจะมีการจัดการขยะ และสามารถนำขยะไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างคะ
ครับสำหรับชาวชุมชนโนนหนองวัดหนึ่งนะครับก็มีการจัดการขยะด้วยตนเองนะครับ ซึ่งก็มีการจัดเก็บขยะในชุมชนนะครับเขาก็มีการเก็บออกมาเสร็จแล้วก็แต่ละประเภทนะครับเขาก็มาใส่ประโยชน์นะครับ เช่นขยะอินทรีย์เขาก็มาทำเป็นปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ เพื่อให้ชาวบ้านนะครับได้ใส่ประโยชน์นะครับสำหรับขยะรีไซเคิลนะครับเขาก็มีตู้รับบริจาคจากหอพักนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการรวบรวมมาขายเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็ก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ทำเป็นฌาปนกิจขยะเป็นบุญนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็นำมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการตรวจสุขภาพให้กับอสมให้อสมไปตรวจสุขภาพให้กับสมาชิกในชุมชน แล้วก็ขยะอันตรายนะครับก็มีการรวบรวมในชุมชน แล้วก็ส่งให้กับทางเทศบาลนำไปกำจัดนะครับ ชุมชนโนนหนองวัดหนึ่งเฮาจัดเก็บขยะด้วยตนเอง